คราวนี้แหละครับ ไฟติดทั้งระบบเลย เนื่องจาก Binance นะครับ ได้มีการอัปเกรดตัวของบล็อกเชนล่าสุด มีความเกี่ยวข้องกับ Luna Classic Luna และ USTC ฉะนั้น จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ ตัวของ ทั้ง 3 เหรียญเลยคือ Luna Luna Classic และก็ USTC และก็มี Lunatic ด้วยที่ช่วง เมื่อวานนะครับ ราคาก็มีการขยับขึ้น แสดงถึงปฏิกิริยา ทั้ง 4 เหรียญมีความสัมพันธ์กัน เชิงทางอ้อมและเชิงทางลึก เนื่องจากการอัปเกรดของ Binance นะครับ เขาเรียกว่า Terra Core V2.4.0 ผ่านข้อเสนอการอัปเกรดซอฟต์แวร์ของ Phoenix นะครับ ตัวนี้ก็หมายความว่าจะฟื้นคืนชีพ ฉะนั้นอันนี้เป็นเวอร์ชัน 2.4 นะครับ เราก็มีข้อเสนอที่ได้รับการอนุมัติบนเครือข่ายของ Proposal 4737 อนุมัติจากชุมชนของ LUNA หรือ Terra ด้วยคะแนนเสียงว่าใช่นะครับ ประมาณ 98.22% และลงคะแนนเสียงว่าไม่ 1.87% นะครับ และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดก็คือประมาณ 53.7% นะครับ Proposal 4737 เพื่ออัปเกรด Terra Core เป็น V2.4 สายโซ่นะครับ จะหยุดลง ในวันที่ 18 กรกฎาคม นะครับ อันนี้จำนวนบล็อกคือ 5994365 นะครับ ประมาณ 18 กรกฎาคม เวลาประมาณบ่ายโมง เขาบอกว่าเราไม่คาดคิดนะครับ จะหยุดไอ การทำงานเนี่ย การอัปเกรดมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่นาน นะครับ อันนี้ก็มาจาก Terra หรือ Luna 17 กรกฎาคมปี 2023 ฉะนั้น ในช่วงหลังจากนี้ คือ 19 18 19 20 เนี่ย ก่อนที่จะมีประชุม FOMC ผมคิดว่า ทั้ง USTC Luna และก็ Luna Classic หรือ Lunatic นะครับ จะมีการขยับราคาอย่างแน่นอน นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Luna Classic โดยตรง นะครับ แต่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เหรียญเหล่านี้นะครับ จะเอื้อประโยชน์ต่อกันและกันนะครับ แล้วเหรียญที่ จะได้รับการปั้น นะครับ ในช่วงนี้มากที่สุดคือ LUNA เพราะมันราคามันต่ำลงที่สุดแล้ว ผมว่าในช่วงนี้นะครับ รอ เรื่องของ FOMC เท่านั้นเอง นะครับ รอให้มันทุบราคาไปก่อน นะครับ ตัวของ LUNA แล้วค่อยไปใส่ long ก็ได้ ผมคิดว่า LUNA 2.0 เนี่ยไม่ต้องเอาอะไรมากหรอก ใส่ long เอาไว้ นะครับ ถ้าจะเล่น spot คุณต้องมีเงินเยอะมากเลย นะครับ มันไม่ค่อยคุ้ม ส่วนตัวผมนะ แต่ใครอยากที่จะซื้อ นะครับ เราก็เก็บ เพื่อเพิ่มความมั่งคั่ง อันนี้เราไม่ว่ากัน แต่สำหรับใครเป็นสายเมาเนี่ย ก็เล่น DCA นะครับ เป็น spot ฝั่งขาขึ้นดีกว่า ก็คือตัวของ Grid Bot นะครับ ถ้าสนใจ Grid Bot ก็สามารถใช้ได้ 2 กระดานที่ผมใช้ตอนนี้คือกระดาน Binance 1 นะครับ อันที่ 2 คือ Bitget นะครับ กระดานอื่นเนี่ย ยังไม่ค่อยมีเนาะ นะครับ เรื่องของ Grid Bot เนี่ยมีไม่กี่กระดานจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเนี่ย นะครับ มันก็ต้องเป็น ถ้าผมจะใช้จริงต้องเป็นกระดาน tier 1 tier 2นะครับ ผมถึงจะใช้พวก Grid Bot พวก future อะไรพวกนี้นะครับ volume การเทรดมันมี แล้วก็มันไม่มีการปั่น volume ด้วย นะครับ ก็อยู่ใน 20 อันดับแรกนะครับ Bitget อะกระดานนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปเทรดใน Grid Bot ได้ อยากรู้รายละเอียดการเทรด Grid Bot ฝั่งขาขึ้นเนี่ย มีรายละเอียดยังไงผมแนะนำนะ เข้าไปคุยในกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ กลุ่มนี้ นะครับ ถามผมว่าเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเล่นได้คุ้มนะครับ แต่ Grid Bot ก็ต้องใช้เงินเยอะแหละ นะครับ เล่น future คุณเล่นแค่10 ดอลลาร์1ดอลลาร์ ราคามันไประดับหนึ่งคุณก็ได้เงินค่อนข้างสูงแล้ว นะครับ ผมก็ ถ้า future ผมก็แนะนำไม่ควรจะเกิน10อะเนาะความเสี่ยงมันสูงนะครับ แล้วเราไม่รู้จังหวะว่ามันยังไงเหรียญมันกาวด้วย อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้น ก็สามารถเข้าไปเล่นในกระดาน Bitget ได้ Bitget ก็มีนะครับทางทั้งสองอย่างเลย หรือจะเล่นแบบ Copy Trade อันนี้ผมก็แนะนำนะ เข้าไปเล่น Bitget ได้เหมือนกัน เพราะ Bitget เป็นกระดานที่เก่งที่สุดในเรื่องของ Copy Trade นะครับ ในฝั่งของคริปโตนะ ผมก็แนะนำเลยนะครับ เข้าไปเล่นกระดาน Bitget เถอะนะ ถือว่าเป็นบ้านหลังที่2ของผมนะครับ รองจากกระดาน Binance เท่านั้นเอง ผมก็เข้าไปบ่อยใช้บริการนะครับ ทั้ง Copy Trade ทั้ง DCA Bot นะครับ Grid Bot นะครับ หรือไม่ก็ Future ก็เล่นฝั่งเขาบ่อยนะครับ ก็ลองเข้าไปใช้บริการได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ในการสมัครนะครับ ลองเข้าไปเทรดเข้าไปใช้กันนะครับ หรือจะซื้อเหรียญ BGB เป็นเหรียญของกระดานก็ได้นะครับ แล้วก็ stake เอาไว้ เพราะผมคิดว่าราคาตอนนี้ยังไม่ได้สูงมาก แค่ 0.45 ถึง 4 ถึงประมาณ 55 นะครับ ก็สามารถเติบโตไปได้อีกเป็น 20 30 40 50 ดอลเลยนะครับ หลังจาก halving นะครับ ก็เก็บไว้นานๆนะ ไว้สัก1,000 ดอล100 ดอลอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะหอมปากหอมคอแล้วแหละนะครับ คุณไว้ใจได้นะครับ เพราะกระดานนี้มีการค้ำประกันของเหรียญนะครับ ที่เป็นตัวของ USDC พวก Bitcoin อะไรจริงนะครับ สินทรัพย์ที่มีค้ำประกันสามารถตรวจสอบได้ มีข่าวออกมาด้วยนะครับ สามารถตรวจสอบได้ว่าไม่ใช่กระดานที่ถือสินทรัพย์ลอยนะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ลองเปิดใจดูนะครับ ว่าให้ Bitget เป็นบ้านหลังที่2ของคุณนะครับ เพราะเราก็พูดก็ตามความจริงว่า Bitget ยังสู้ Binance ไม่ได้ แต่มันมีจุดที่น่าใช้คือกระดานนะครับ จุดที่น่าใช้ก็คือเรื่องของเครื่องมือพวก Copy Trade นี่แหละนะครับ แล้วก็เหรียญต้นน้ำหลายตัวนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นฟิวเจอร์เหรียญต้นน้ำได้นะ แล้วก็ grid bot หลายตัวนะครับ เหรียญต้นน้ำสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ สามารถเดาทิศทางได้ ถ้าเกิดใครเล่นเหรียญต้นน้ำบ่อยๆ แล้วใช้ DCA grid bot ผมว่าคุ้มนะครับนะ โดยเฉพาะเราก็ดูวัฏจักรของเหรียญละกันนะครับ เขาบอกว่าวันเมื่อ 30 มิถุนายน Terraform Labs ได้ประกาศ Pisco นะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายทดสอบและดำเนินการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ การแก้ไขเหล่านี้จะรวมอยู่ใน Phoenix นะครับ 1 โทษนะครับ Phoenix นะครับ 1 นะครับ เหล่านี้ก็จะมีการอัปเกรด Phoenix 1 Mainnet นะครับ โดยอัปเกรดซอฟต์แวร์ Phoenix V 2.4 Binance ก็ให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับ ณ เวลาที่เรากำหนดแล้วนะ ฉะนั้น Luna 2.0 ก็มีการ spark ขึ้นถึง 13.43% ใน 24 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นไปถึง 0.71 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นประมาณ 23.64% นะครับ ทาง Luna Classic ก็มีการเพิ่ม USTC มีการเพิ่มสูงกว่า ซึ่งในปีนี้นะครับ ผมเชื่อว่า Luna กับ USTC เนี่ยจะเป็นตัวชูโรงนะครับ ส่วน Luna Classic เนี่ย ถามว่าไปได้เท่าไหร่ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.03 ตัว 5,000 นะครับ ถึง 7 ถึง 9,000 ละกัน ผมให้ประมาณนี้ อาจจะทำ all time high มาได้สักนิดหน่อย อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงนะครับ เพราะว่าปีนี้ตัวที่ปั้น ของตัวของโปรเจกต์ของเขาจริงๆ คือ USTC กับ ตัวของ Luna 2.0 นะครับ ตัวที่มันโดน Security เยอะๆ เนี่ย จะเป็นของปีนี้นะครับ โดยเฉพาะ Luna 2.0 เนี่ยเป็นคล้ายๆกับเหรียญมาเฟียเลย <laughs> โดนทั้งเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ทางอเมริกาเล่นนะครับ 2.0 เนี่ยแหละนะครับ และถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ย ไปเล่นไอ เขามีคดีความทั้งฝั่งเกาหลีใต้หรือ ทางอเมริกาใช่ไหม แม่งโดคอนเกิดชนะคดีหรือ Terraform Labs เกิดชนะคดีนะ ผมว่า Luna 2.0 น่ะ มีโอกาสไต่ราคาไปถึงประมาณโซโลนานะครับ คือประมาณ 20 ดอลถึง 30 ดอลน่าจะประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง high เก่าของมันคือ 29 ดอลมั้ง น่าจะจำไม่ผิดนะ 29 ดอลใช่นะครับ น่าจะขึ้นไปราคานั้นนะครับ คือ 20 ถึงเอา 50 ดอลแล้วกันนะ ถ้ามันทำได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต แต่บอกไว้ว่าราคาเนี่ยน่าจะ เอาขึ้นไปแข่งกับโซโลนา นะครับ น่าจะประมาณนั้น เนาะแล้วอุปทานมันก็น้อยด้วยนะครับ แค่100 ล้านล้านเองอะนะครับโอ้โทษนะไม่ใช่100 ล้านล้าน100 ล้านเองนะครับ ก็พอๆกับพวกโบนอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ผมเชื่อว่า ช่วง FOMC แล้วช่วงนี้ที่ Bitcoin ทุบน่าจะโดนทุบหนักเลยตัวของ Luna และผมก็เชื่อว่าจะมีการ spark ขึ้นไปนะ ตัวของ Luna เนี่ยคือ ทำราคาขึ้นไปนะครับ แบบ เราไม่ทันตั้งตัว คือช่วงที่ Bitcoin มันกำลังแบบมันทุบมาสุดแล้วอะนะครับ หรือระหว่างทุบเนี่ย มันมีจังหวะ sideway เนี่ยไอเหรียญพวกปีนี้ที่โดน Security มันจะแอบขึ้นนะครับ ซึ่ง คุณต้องไปดูดีไอ BTC Dominance นะครับ นะ มันก็เกี่ยวกันนะครับฉะนั้นเหรียญพวกนี้มันจะขึ้นนะครับ เหรียญดอทอย่างเงี้ย ชิบะนะครับ โซโลนาหรือโซ นะครับ เหรียญอะไรที่มันโดน Security มันจะขึ้นแรงนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าไอเหรียญที่ไม่โดน Security จะขึ้นก่อนนะครับ คือเขาตั้งใจจะ เล่นพวก คือเงินมันน้อยอ่ะนะครับ อย่างที่เราว่าคือเงินมันน้อยนะ เขาก็เลยปั่นทุกเหรียญไม่ได้นะครับ เขาก็เลยเล่นพวกคดีความ ตอนนี้ XRP เคลียร์แล้ว นะครับ แล้วก็ เข้ากระดาน Coinbase เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ย XRP เนี่ยอาจจะไปนะถึงประมาณ 19 ดอลนะครับ ที่เป็น all time high นะ แล้วอาจจะสูงกว่านั้น แต่ผมว่าต้องหลังจาก การประชุม FOMC meeting ในอาทิตย์หน้านะครับเนาะต้องประมาณนั้นนะครับ เราก็ดู ทิศทางของเหรียญอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็วางไว้ประมาณนั้นนะครับ พวกเหรียญ Security ก็อาจ จะค่อยๆขึ้น แล้วก็แอบขึ้น แล้วก็ขึ้นช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าที่เกิดจะเล่นอะไรก็ต้องระวังนะครับ เหรียญหลักๆ ที่ไม่โดน Security ก็น่าจะขึ้นก่อนนะครับ ปีนี้ ตัวไหนจะไปตัวไหนจะไม่ไปเนี่ยเราไม่รู้นะ แต่ว่า ก็ตามนี้แหละ ตามที่ข่าวให้แหละ แต่อยู่ที่ว่าจังหวะไหนเราไม่รู้หรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปมันก็คือไปนั่นแหละนะครับ ก็สามารถที่จะ โฟกัสเป็นเหรียญได้ แต่ปีนี้ผมโฟกัส USTC มากกว่านะครับ เพราะว่า มันได้เงินหลักแสนนะง่ายกว่า นะครับ ถ้าเกิดใครลงทุนนะหรือจะเป็นหลักล้านก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมว่า USTC เนี่ยไปได้ราคาระดับหนึ่งเลย นะครับ ก็คิดว่าไม่ถึง1ดอลนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 ถึง 0.5 นะครับ เพื่อจะเตรียมเข้ากับการ REPEG เราต้องไปกาวเรื่องของการ REPEG อีกนะครับ เพราะการ REPEG มันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวเยอะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ คือเงินดอลลาร์เนี่ย เกิดเสื่อมค่าขึ้นมาแล้วหน่วยงานที่ประกาศเนี่ยมีการประกาศว่า อเมริกาเนี่ยเข้าสู่สภาวะ recession นะครับ เหรียญพวก Bitcoin แล้วก็กลุ่ม DeFi เนี่ยจะไปก่อน นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่า USTC อาจจะขึ้นไปถึง 1 ดอลนะครับ แล้ววาฬเนี่ยจะเข้ามาใช้บริการของ USTC คือ พวก staking นะครับ ก็คือฝากไว้แล้วกินดอกเยอะๆ เพราะว่าทาง ทีมของ TERRA Classic เนี่ยเขาประกาศแล้วว่าดอกของ USTC นะครับ คือขึ้นไปถึง 30-40% เลยต่อปี นะครับ ฉะนั้นเงินดอลลาร์มันถ้าฝากทางธนาคารเขาคงสู้ไม่ไหวนะครับ ก็คงต้องมาฝากทางคริปโตนะ เพราะว่าการให้ดอกและกล้าให้ดอกมันแตกต่างกัน นะครับ เรามาดูฝั่งราคาของ LUNA Classic กันนะครับ เขาบอก LUNA Classic อยากจะอยู่ใน 5 อันดับแรกนะครับ ที่ทำกำไรมากที่สุด ของ TERRA Classic นะครับ ก็จะฝ่าการเดินทาง แล้วก็ขึ้นรถไฟเหาะตีลังกานะครับ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยมีราคาผันผวนอย่างมากนะครับ และการเคลื่อนไหวของราคาก็จะปั่นป่วนด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่ 17-18 นะ 18 กรกฎาคมนะครับ เราก็ จะมีการอัปเกรดใหญ่ของทาง Binance นะครับ Binance ก็จะมีการอัปเกรดตรงนี้ แล้วก็ราคาก็จะผันผวนนะครับ แล้วก็จะมีการดีดตัวอย่างกระทันหันอย่างน่าจดจำด้วยนะครับ แต่ก็คงไม่ได้เยอะ แต่เขาบอกว่า จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ LUNA Classic จะฝ่าวงล้อมตรงนี้ได้คือ 0.0 3 ตัว 1,000 ไปได้แน่นอนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไปได้ไกลขนาดไหน นะครับ ฉะนั้นกล่าวคือ LUNA Classic เพิ่มขึ้นเกือบ 5% ในวันนั้นนะครับ และทำให้สินทรัพย์คริปโตมีประสิทธิภาพดีที่สุดในแง่ 4 ใน อันดับที่ 4 ในแง่ของการเพิ่มราคาตลอด 24 ชั่วโมง รองจาก One Niche Network นะครับ ตัวนี้ชื่อ Network นะ แล้วก็ Basic Attention Token หรือ BAT นะครับ และ Algorand นะครับ หรือ ALGO นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ LUNA Classic ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 กลับลงมาแล้วจากทำสูงสุดที่ 9,600 นะครับ ที่ 0 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นถึง 4.75% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ผมคิดว่าในรอบนี้ราคาไม่น่าจะไปไกลนะ แต่น่าจะฝ่าวงล้อมได้แล้วคนมีความตื่นเต้นนะครับ ราคามัน อยู่ดีมันแรงขึ้นมาจริงๆอ่ะ ตัวที่แรงจริงๆคือ ผมคาดว่า 2.0 นะครับ กับ USTC นะ ส่วน LUNA Classic อ่ะจะขึ้นมาราคาหนึ่ง แต่ว่าแฟนคลับมันเยอะนะครับ ทำไงได้นะครับ เหรียญนี้คนก็ชอบมากกว่านะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าพุ่งไม่ได้แรงอย่างเท่ากับ USTC กับ LUNA นะครับ แล้วก็อย่าลืมตัวของ Lunatic ด้วยนะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็ มีหลายเหรียญจริงๆนะ แล้วก็ตัวของ LUNA Classic ก็จะมีการขึ้นนะครับ หลายคนก็น่าจะ ไม่ทันทั้งตัวนะครับ ก็ ให้ดูไว้วันที่ 17-18 นะครับ การเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมคิดว่า น่าจะสั้นๆ รอบสั้นๆนะครับ ขึ้นไปเพื่อ นั่นนะครับ เพื่อ เขา จะว่ายังไงดี เพื่อทุบบิตคอยน์แล้วกัน นะ ก็คือเป็นการหาเงินของวาฬ นะครับ ก็เข้าเร็วก็ต้องออกให้เร็วด้วย เพราะผมคิดว่า LUNA Classic เนี่ย จะมีอีกหลายศึกที่หนักนะครับ ในช่วงของ FOMC เนี่ยแหละ นะครับ แล้วพอมันขึ้นไปทีผมเชื่อว่าข่าวของโดคอน ข่าว FUD ข่าวของคุณเดนิเอลชินนะครับ ที่ทางเกาหลีใต้ แล้วก็ข่าว ผมต้องใช้ศัพท์คำว่าอะไรดีนะครับ ข่าวหาเหวนะครับ ข่าว FUD แบบไร้สติไร้สตางค์นะครับ ออกมาเพียบเลยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าออกมาแน่ นะครับ ในช่วงที่เนี่ยจะมีการ FOMO ของ Binance เนี่ยนะครับ ข่าว FUD จะออกมาเพียบเลยนะ แล้วราคาของ USTC กับ LUNA Classic กับ LUNA จะหดลงนะครับ และ สิ่งที่น่าหวาดเสียวที่สุดคือ USTC เนี่ย อาจจะกลับไปที่ 5,000 นะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไปตอนเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาปีที่แล้วนะครับ ที่ 0.9 0.09 นะครับ ตรงนี้ นะครับ เกือบถึง 1 ดอลละ เสียดายมากนะครับ ที่มันไปไม่ถึง แต่ผมคิดว่า USTC เขาจะลากราคาให้ต่ำสุด รวมถึง Luna 2.0 ด้วยเขาจะลากราคาให้ต่ำสุดเหมือนกัน นะครับ เนาะก็ลากให้ต่ำสุด เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ พอเวลาปั่นง่ายนะครับ เราก็ทำให้เมาตกใจแล้วก็ออกจากตลาดไปแน่นอนนะครับ ส่วน LUNA Classic เนี่ย ถามว่าจะกลับไปเหมือนกับตอน ที่ล่มสลายไหมนะครับ คือราคาที่05ตัวประมาณ 3,000 5,000 น่ะ ส่วนตัวผมคิดว่า ยากนะครับ ไม่น่าได้ แต่มันก็อาจจะใกล้เคียงกับหลัก05ตัวเนี่ยแหละ นะครับ อาจจะมีจังหวะที่ เหมือนกับตอนที่ แกรี่กับ Binance นะครับ ที่มีเรื่องกันนะเราก็ลากเหรียญ altcoin แบบทุบตลาดเลย อันนั้นอ่ะ เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนาะ นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้น Luna Classic เราก็วางไว้แล้วว่า 0.03 ตัว 1,000 เร็วๆนี้นะครับ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับชุมชนก็พยายามที่จะติดตามนี่แหละการอัปเกรดนะครับ ก็ต้องติดตามด้วยกันว่า Binance มันเป็นเขาจะช่วยLUNA Classic ได้มากน้อยขนาดไหน แล้วผมคิดว่าไอ้ราคาข่าวต่อมานะครับ ราคาของ Luna Classic เนี่ย มันจะมีเหรียญ ที่ขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ก็คือ Matic Luna Classic แล้วก็ ARB หรืออนุตตราการนะครับไอ้ Arbitrum นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าคริปโตนะ ในช่วงนี้ก็เพิ่ม มีการเพิ่มขึ้นของมูลค่าการตลาดนะครับ โดยรวมอยู่ประมาณ 1.21 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ในปัจจุบัน ฉะนั้นโมเมนตัมเนี่ย เชิงบวกก็ในตลาดก็อาจไม่จบลงนะครับ ก็อาจจะมี เงินสกุลดิจิตอลบางเหรียญนะที่เติบโตนั่นก็คือ Matic Luna Classic แล้วก็ ARB นะครับ ในสัปดาห์หน้าก็น่าจะเกี่ยวกันแหละ เพราะว่ามันชอบขึ้นก่อน FOMC นะครับ หรือว่าตอนช่วง Bitcoin ราคานิ่งนะครับ ฉะนั้น ก็เข้าอีรอบเดิมนะครับ คือ Luna Classic เนี่ย แนวต้านคือ 1,000 ที่ 0 3 ตัวนะครับ แล้วก็ แนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,500 8,300 นะครับ ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นในช่วงที่มันขึ้นไปถึง 9,145 ที่ 04 ตัว มันก็ลดลงต่ำลงนะครับ กลับลงมาที่ 8,868 อีกรอบหนึ่งนะครับ ใน 48 ชั่วโมง เขาบอกว่าในทางกลับกันหากเส้น EMA 9 วันนะครับ และ 20 วันเนี่ยทะลุเหนือเส้น EMA 50 นะครับ และวันที่ ราคา 9,500 นะครับ ที่ 04 ตัวเนี่ย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอาจมีโมเมนตัมที่ พลิกกลับมาเจอแนวต้านได้นะครับ ที่แนวต้านนี้นะครับ และอาจจะทำให้ ไอ้ 9,542 เป็นแนวรับได้ ฉะนั้นแรงซื้ออย่างต่อเนื่องอาจทำให้ราคาของคริปโตสูงกว่า 9,810 นะครับ ก็คือ 0.03 ตัว 1,000 เนี้ยแหละ นะครับสำหรับ Luna Classic เขาบอกว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ก็น่าจะ เป็นช่วงของการอัปเกรด นะครับ ก็จะ ตัวของ Luna หรือ Terra อะไรพวกนี้อาจจะขึ้นทั้งแผงเลย นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ลองติดตามด้วยกันว่า Luna หรือ Terra เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ Bitcoin น่าจะทุบก่อน แล้วก็ คราวหน้าจะพยายามทำให้ sideway นะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญน่ะที่ผมบอกคือ Matic Luna Classic แล้วก็ ARB เนี่ย มีการปรับตัวขึ้นไปรวมถึง XRP ด้วย นะครับ มีการปรับตัวขึ้นไปเล็กน้อย เพื่อจะพร้อมนะครับในการทุบใหญ่นะครับ ซึ่งราคา Bitcoin เนี่ย ผมวาง target ไว้แล้วว่าถ้าเกิดมันต่ำสุดคือ 26,262 หรือ 26,300 นะครับ น่าจะทุบต่ำขนาดนั้น ผมรอข่าว FUD อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าสายกราฟหลายช่องเนี่ย ก็ใส่ short กันเยอะนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อย นะครับ เพราะบางทีอาจจะแตกก็ได้ เพราะว่า มันผมดูแล้วมันไม่หลุดจริงนะครับ แล้วมัน sideway มันรอหลุดนั่นแหละ นะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ใช่วันสองวันนี้นะครับ อาจจะปลายสัปดาห์เข้าเสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้เราค่อยทุบ เนาะ ก็ ย้ำว่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะใส่ short เนี่ย คุณต้องใส่ตั้งแต่ 30,000 30,200 300นะครับ200ถึง600อ่ะนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แตก นะครับ แต่ถ้าเกิดมาใส่ระหว่างนี้ มีสิทธิ์แตกได้นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะ ว่า ว่าเมื่อไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าปลายสัปดาห์นี้แหละนะครับ แล้วมันก็จะเล่น sideway อยู่ประมาณนี้เพื่อเอาบางเหรียญขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เพื่อจะทำให้ เหรียญของเขาเนี่ยคือไล่ตั้งแต่เหรียญที่เขา pro ก่อนนะครับ เราก็ไปเหรียญที่มันโดน security เราก็ค่อยปั่นขึ้น นะครับ เราก็ทุบลงมาอีก คราวนี้โหดแน่นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอย่างนี้แหละนะครับ เราก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราก็ชื่อว่า Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ LUNA Classic เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ใครสนใจสมัครกระดาน Bitget นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ช่วงนี้สามารถเล่น DCA Grid Bot นะครับ ที่เป็นฝั่งขาลงได้นะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin นะครับ ส่วน Luna หรือ Terra นะครับ ก็เล่น Spot หรือ Future เอาเนาะ นะครับ ก็เครือข่ายนี้ก็น่าจะมีการขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ เราก็หวังว่า LUNA Classic นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี นี้นะครับ เหรียญ BGB นะครับ ก็ทำการ staking เหรียญ BGB คือเหรียญกระดานของ Bitazza นะ ซึ่งผมเชื่อว่าการเติบโตเนี่ย เขาจะเติบโตได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในช่วง จะเข้าสู่ตลาดกระทิงเนี่ย เป็นช่วงที่น่าสนใจในการทำการ stake เนาะ เพราะเขาคิดการ stake นะครับ อย่างน้อยคุณได้ดอกเบี้ยประมาณ 2% นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดว่า คุณจะ stake จำนวนของ BGB เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของ withdraw อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลในการให้คุณ นะครับ ว่าจะมีการเพิ่มอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเหรียญ BGB เนี่ย ผมว่าไม่พลาดเลยนะ ผมว่าผมน่าจะใส่สัก100 BGB เข้าไปนะครับ หรือประมาณสักแสน BGB นะครับ ในการฝากนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ น่าสนใจนะในการเติบโตนะครับ แล้วผมก็ทำการ stake เอาไว้นานๆแน่นอนนะครับ เพราะผมเห็นการเติบโตของตลาดกระทิงในอนาคตหลัง halving ปี